สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง บี จี Review หรือ BG-Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับ figure ที่หยิบมารีวิวก็จะเป็นตัว S H Figuarts Kamen Rider Black Sun นะครับก็จะมาจากซีรีส์ Kamen Rider Black Sun ที่เป็นการรีเมคมาจาก KamenRiderBlack นะครับตัวซีรีส์เนี่ยมันจะมีความมืดมนมากขึ้น แล้วก็มีความดิบความ real มากขึ้นนะครับมีการปรับให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นโดยใช้โครงเรื่องเดิมจาก KamenRiderBlack ซึ่งจากที่ดูมาแล้วผมก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับใครสนใจลองดูเนี่ยก็ลองไปสมัครตัว Amazon Prime ดูได้นะครับมีทั้งหมด สิบ ตอนจบ อ่าทีนี้กลับมาที่กล่องกันนะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็จะเป็นสีดำตามชื่อของ BlackSUN เลยนะครับ หน้ากล่องก็จะมีโลโก้ของตัว BlackSUN แล้วก็ตัว Figuarts อยู่ด้วยนะครับ Figuarts เนี่ยจะมีการเคลือบมันเอาไว้นะครับ มันจะเวลาจับจะรู้สึกถึงความมันๆเลยนะครับ มันรู้สึกว่าให้ความพรีเมียมมากๆกับตัวกล่องเลย นะครับ ข้างกล่องก็จะมีเหมือนกัน ข้างหลังนี่ก็จะมีตัวพระอาทิตย์สีดำนะครับ ตามชื่อ BlackSun แล้วก็ทำเป็นหน้าตาแบบนี้เอาไว้ให้ดูเห็นตัว figure ได้นะครับ มีบอกว่าแถมดาบมาอันหนึ่งแล้วก็ผมเป็นล็อตดีมทอยนะครับ ข้างล่างจะมีภาษาไทยอยู่ กล่องก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันดีกว่า ของที่มาในกล่องนะครับ เราก็เริ่มจากคู่มือกันก่อนนะครับ คู่มือก็จะบอกว่าเขาให้มือมาทั้งหมด ห้า คู่นะครับ แล้วก็การเล่นนะครับ ส่วนที่ต้องระวังอาจจะเกิดการแตกหักได้นะครับ แล้วก็อันนี้ part อ่าขาด้านหลังนะครับเขาจะแถมมาให้แยกกัน แล้วก็สามารถทำการถอดใส่ได้นะครับ ช่วงเอวดึงขึ้นได้นะครับ แขนดึงออกได้ แล้วก็ขาดึงลงได้ ตัวดาบเนี่ยเขาจะมีทำการเปลี่ยนด้ามเพื่อสำหรับใส่ด้านที่ใช้มือถือได้นะครับ อ่า แล้วก็ช่วงอกสามารถทำการถอดเปลี่ยนได้นะครับ figure นะครับก็จะมีมาหนึ่งตัว มีดาบมาให้หนึ่งเล่มนะครับ ขาที่เสียบไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวด้ามสำหรับเปลี่ยนไว้ถือ ช่วงอกสำหรับเปลี่ยนสองอันนะครับสองด้าน แล้วก็มืออีกสี่คู่นั่นเอง และนี่ก็คือตัว Figuarts KamenRiderBlackSun นะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะมาจากตั๊กแตนนะครับ ซึ่งที่ต้นฉบับเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีความดิบมากๆเลย นะครับ อ่า มันจะคล้ายกับตัว เอส เอ ซี เลยนะครับ เนี่ยดีไซน์มันจะเป็นแบบคล้ายๆตั๊กแตนจริงๆเลยนะครับ detail เนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลย การปั้นเนี่ยคือดีงามมากนะครับ ทั้งตัวเนี่ยคือแบบเต็มไปด้วย detail ที่สวยงาม แล้วก็รายละเอียดในหลักเนี่ยมันก็จะใช้เป็นแบบ สีดำที่มีความเงาแล้วก็มีความด้านประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ยเหมือนกับเขาจะเป็นการแบ่ง part อยู่นะครับ คือบางส่วนมันจะรู้สึกเหมือนกับมันเป็น ส่วนที่เอามาครอบอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะมีสามารถขยับได้นะครับ อย่างนี้เห็นว่าเนี่ย ช่วงขาเนี่ยมันขยับได้ แล้วก็ช่วงแขนเนี่ยครับ มันจะทำการขยับได้นิดนึงนะครับ ส่วนที่เป็น พี วี ซี นะครับ พอจับมันอยู่ความนิ่มประมาณหนึ่งนะครับ เนี่ยมันจะเบียดบีบได้นะครับ แต่ว่าส่วนตรงขาตั๊กแตนตรงนี้มันจะเป็นแบบพลาสติกเลยนะครับ อันนี้ต้องระวังหักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบพลาสติกแข็งหักง่ายนะครับ ตัวหน้าตานะครับ detail ของดวงตา ตัวสีที่เป็นสีแดงเนี่ยจะเป็นแบบคล้ายเมทัลลิกนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ซึ่งตามตัวเนี่ยจะมีอยู่หลายส่วนเลย ก็เรียกว่าตัดกับตัวสีดำได้ดีเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวสินค้าปกติเนี่ยเขาใช้เป็นตาสีดำแบบนี้มานะครับ ส่วนของไอ้ขาวตั๊กแตนตรงนี้ก็ครับก็จะเป็นแบบ สีเงินนะครับ ก็ต้องระวังหักเหมือนกันนะครับ ตัวปากเองก็เรียกว่าปั้นได้ดีเลย ข้างหลังก็จะเป็นตัวขาตั๊กแตนที่เขามีให้ให้ใส่นะครับ อันนี้จะเป็นพลาสติกเหมือนกัน ต้องระวังหักเหมือนกันนะครับ รายละเอียดด้านหลังนะครับ เรียกได้ว่า สวยงามมากจริงๆ ช่วงนิ้วก็มีการปั้นที่ดีมากๆเลยนะครับ ช่วงขาเองก็มีการปั้นที่ดีมากๆนะครับ รวมๆเนี่ยคือรายละเอียด detail เนี่ยต้องบอกว่าจัดเต็มมากๆสำหรับตัว KamenRiderBlackSun ตัวนี้ เข็มขัดของ BlackSun นะครับในซีรีส์เนี่ยเขาจะเรียกว่าเข็มขัดของราชันแห่งศตวรรษพระอาทิตย์นะครับก็เรียกว่า detail เนี่ยทำออกมาดีเลยนะครับรายละเอียดการปั้นเนี่ยคือสวยงาม การลงสีเองก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าตรงกลางเนี่ยจะแปลกๆนิดนึงนะครับตัว King Stone สีแดงตรงกลางเนี่ยเพชรชิ้นใสเนี่ยคือดีแล้วแต่ว่าไอ้ตรงวงกลมรอบๆเนี่ยการลงสีเขาเพี้ยนนิดนึงนะครับตามซีรีส์เนี่ยมันจะเป็นสีเงินอันเนี้ยมันจะออกไปทางม่วงๆหน่อยนะครับแต่ดูเป็นภาพรวมก็คือถือว่าโอเคเลย จุดขยับของ BlackSun นะครับ จะมีความแตกต่างจากตัวอื่นประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนหัวเนี่ยขยับเฉพาะหัวเนี่ยขึ้นสุดได้ราวๆนี้นะครับ ลงสุดเนี่ยได้ราวๆนี้แล้วก็ถ้าขยับทั้งคอเนี่ยจะขึ้นสุดได้ประมาณนี้ นะครับ ลงสุดได้ประมาณนี้ส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นการขยับทั้งคอมากกว่านะครับเวลาเราหมุนเนี่ย ถ้าต้องการขยับหัวอย่างเดียวอาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ ช่วงแขนนะครับเวลาขยับกลางขึ้นมาสุดเนี่ย ช่วงไหล่มันจะขึ้นมาเองนะครับมันจะมีความเป็นยางนิดนึงมันจะบีบได้นะครับอาจจะต้องระวังในการเล่นหน่อยเหมือนกัน ได้ประมาณนี้นะครับประมาณเก้าสิบองศา แล้วก็ตรงเกาะไหล่เนี่ยอาจจะไปบีบกับตัวขาตั๊กแตนตรงนี้ได้นะครับ ทำการ บิดได้รอบ ช่วงไบเซปทำการขยับได้ ช่วงแขนตรงนี้จะทำการขยับส่วนเกาะแขนได้ เป็นการจัดทิศทางตรงมือได้ประมาณหนึ่ง ช่วงศอกจะเป็นสองจังหวะขยับได้ประมาณนี้ ส่วนมือหมุนได้ ช่วงอก ลงสุดได้ประมาณนี้ ขึ้นสุดได้ประมาณนี้ แล้วก็ขยับหมุนมาข้างหน้าได้ประมาณหนึ่งแล้วก็บิดได้ ช่วงเอวแบบไม่ดึงนะครับจะได้สุดประมาณนี้นี่ครับอันนี้คือสุดแล้ว นี่คือปกติ นี่คือสุดแล้วก็ขึ้นสุดได้ประมาณนี้ นะครับ ช่วงขานะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำการ ดึงข้อต่อขา ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เก้าสิบ องศา โดยราวๆ ออกข้างได้ประมาณหนึ่ง แต่มันจะติดตรงส่วนนี้นิดนึงตรงต้นขานะครับ คล้ายๆกับตัวไอ้ทิกเกอร์ดาร์ก ทำการขยับไปข้างหลังจะติดหน่อยนะครับ เพราะว่า ตรงข้อต่อมันยังติดอยู่ ถ้าเราทำการดึงลงมา จังหวะหนึ่ง จะทำการขึ้นสุดได้ประมาณนี้ ซึ่งก็ถือว่าสูงเลยทีเดียว แต่ออกข้างก็จะติดเหมือนเดิมนะครับ ไปข้างหลังก็จะได้เยอะหน่อยประมาณนี้ แล้วก็ขาเนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่ว่า อ่ะเดี๋ยวไปก่อนดีกว่า ตรงต้นขาขยับได้นะครับ ลืมไป <laughs> ลืมบอก แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นความพิเศษของตรงขา คล้ายกับตรงแขนตรงนี้นะครับ ก็คือขยับออกข้างได้นะครับ มันจะไม่ขยับตรงข้อเท้าตรงนี้นะครับ อันนี้สามารถดึงเข้าได้ แล้วก็ทำการขยับลงได้ประมาณนี้ ขึ้นสุดได้ประมาณนี้ ขยับส่วนเท้าได้ประมาณนี้นะครับ ก็เรียกว่า เยอะเลยทีเดียว แล้วก็ดีด้วยสำหรับตัว BlackSUN ช่วงเอวของ BlackSUN นะครับ ปกติเนี่ยมันจะขยับได้ราวๆนี้นะครับ ได้ประมาณนี้ อ่า แต่ถ้าเราทำการดึงช่วงเอวจังหวะหนึ่ง นะครับ มันจะทำการขยับลงได้มากกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับ จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ขยับขึ้นก็เรียกว่าได้ว่าสูงเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการกดมันลงไป นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ขาแมลงข้างหลังของ BlackSUN นะครับ เขาจะเป็นชิ้นส่วนที่แยกมาให้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ จะแยกเป็นสองส่วน เราก็ทำการประกบเข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็นขาแมลงที่ด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ทำการโยกปรับมุมได้นะครับ แบบนี้เลย ข้างนี้ผมติดไว้ก่อนแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นท่าเบ่งกล้ามสุดคลาสสิกนะครับ ที่ในเรื่องเนี่ยโคโตโร่จะทำการเบ่งกล้ามเพื่อทำการตั้งท่าแปลงร่างเป็น KamenRiderBlackSun ซึ่งเหมือนต้นฉบับเลยนะครับ โดยจุดขยับเองเนี่ยกับตัวการปั้นของฟิกูวาก็ทำให้การตั้งท่าเนี่ยออกมาดูดีมากๆเลยทีเดียว และนี่ก็จะเป็นการตั้งท่าหลักของ KamenRiderBlackSun นะครับ หลังจากที่เขาแปลงร่างออกมา ซึ่งจะอิงมาจาก KamenRiderBlack เช่นกัน โดยเขาจะมีสองท่าต่อกัน ท่าแรกเนี่ยจะทำการยื่นมือซ้ายออกมาข้างหน้า ก่อนจะทำการเก็บกลับไปเป็นท่าที่สองนะครับ ที่เขาจะทำการยื่นมือขวาออกมาแทน ผมคิดว่าถ้าใครเป็นแฟนภาคแบล็คเนี่ย น่าจะจำการตั้งท่าแบบนี้ได้แน่นอน ฉากการคุกเข่าตามหน้าปกกล่องฟิกูอาร์นะครับ เราก็สามารถที่จะทำการจัดออกมาได้ แต่ส่วนเนี่ยมันก็ต้องพึ่งการดึงส่วนเอวนะครับ เพราะว่ามันต้องทำการ โง้มตัว figure ลงมาข้างหน้านะครับ ซึ่งมันต้องดึงส่วนเอวแล้วก็ทำการโง้มลงมาสองจังหวะนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนขาเนี่ยต้องทำการดึง แล้วก็ทำการยกขึ้นมาให้สุดนะครับ ถึงจะทำการตั้งท่าแบบนี้ได้ นะครับ ออกมาเท่เลยทีเดียว สำหรับขาแมลงที่ช่วงอกของ BlackSUN นะครับมันจะเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่งอกออกมาเมื่อทำการแปลงร่าง โดยในร่างไคจินเนี่ยมันจะเป็นขาที่ด้านหลัง เมื่อเป็นร่างไรเดอร์นะครับขาแมลงมันจะพับขึ้นมาเป็นช่วงอก และ BlackSUN เนี่ยสามารถที่จะทำการดึงออกมาเพื่อใช้เป็นดาบได้ การเปลี่ยนอกของ BlackSUN นะครับให้เป็นรูปแบบที่ทำการดึงดาบออกมานะครับ เราก็ทำการถอดขาแมลงด้านหลังออกก่อนนะครับก็จะเป็นที่ส่วนนี้ แล้วก็ทำการดันตรงนี้ออกมานะครับ ดันช่วงอกมานะครับ ประมาณนี้ แล้วข้างหลังเนี่ยก็ดันออกมานะครับ มันจะเป็นตัวเกี่ยวอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นที่ส่วนแบบเกี่ยวเข้าไปเฉยๆนะครับ ดึงออกมาได้เลย อันนี้คือไม่มีแม่เหล็กอะไรนะครับ จะเป็นอกแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเอาอกเปลือยมานะครับ แล้วก็ทำการประกบเข้าไป นะครับ ก็จะได้เป็น BlackSUN ที่ดึงขาแมลงออกมาข้างหนึ่งนะครับ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยเขาจะดึงจากตรงอกซ้ายตรงนี้มาก่อนนะครับ เมื่อดึงขาแมลงออกมานะครับ BlackSUN จะสะบัดตัวขาแมลงเนี่ยให้กลายเป็นดาบแบบนี้นะครับ ซึ่งเหมือนเขาจะเรียกกันว่า Black Blade นะครับ แต่จริงๆก็ไม่มีชื่อเรียกเฉพาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขาแมลง ซึ่งสีจะเป็นสีดำเงาแบบนี้ รายละเอียด detail เนี่ยสวยงามเลย มีการลงไฮไลท์ที่เป็นแบบคล้ายๆเหมือนคราบฝุ่นหรือคราบอะไรไว้ด้วย ข้างล่างนี่ก็จะเป็นตัวส่วนขาแมลงที่มันจะเป็นแบบหนามๆนะครับ อันนี้คือจะเอาไปถือไม่ได้นะครับ เขาจะให้ตัวเปลี่ยนตรงนี้มานะครับ เราทำการถอดเปลี่ยนได้ อันนี้จะเป็นแบบที่เอาไว้ให้มือถือได้ นะครับ ส่วนหนามเนี่ยมันจะเป็นชิ้นส่วนตรงอกตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าช่วงอกข้างล่างเนี่ยมันจะมีหนามๆอย่างนี้อยู่นะครับ แบบนี้ ตัวดาบขาแมลง Black Blade นะครับเขาก็ใช้ครั้งเดียวต่อการดึงขาหนึ่งข้าง ใช้เสร็จแล้วเนี่ยทิ้งไว้ไม่เก็บใช้ต่อด้วยนะครับ แถมตัวขาเนี่ยไม่งอกกลับมาด้วย ก็เลยบอกต้องบอกว่ามันเรียวจริงๆเลยนะครับ คือขามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับ พอดึงออกมามันก็จะไม่งอกกลับมานั่นเอง ตัวฟิกวานเนี่ยก็สามารถทำการตั้งท่าโพสเท่ๆเนี่ยกับดาบได้หลายท่าเลยทีเดียว รูปร่างนี้นะครับมันก็จะมาจากช่วงท้ายที่ BlackSUN เนี่ยใช้ขาแมลงที่อกไปจนหมด มันก็เลยเหลือแต่อกเปล่าๆทั้งสองข้าง ซึ่งจะให้ความรู้สึกว่ามันมีความเหมือนกับตัว RiderBlackSun ฉบับดั้งเดิมเลยนะครับ มือที่กางออกมาแบบกำลังเกร็งมืออยู่นะครับ ก็จะเป็นมือที่ใช้กับร่างนี้นะครับ มันจะเป็นมือที่ BlackSUN เนี่ยทำการรวมพลังของคีย์สโตนไปที่เข็มขัด แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายในการโจมตีใส่ศัตรูนั่นเอง และท่าไม้ตายของ BlackSUN นะครับก็จะเป็นท่าไรเดอร์คิกกับไรเดอร์พันช์ที่มีการอิงตามต้นฉบับที่เท้ากับหมัดเนี่ยจะมีการเปล่งแสงสีแดงออกมา การจัดท่าด้วยตัวฟิกูอาร์ตเนี่ยรูปร่างที่มีการปั้น detail อย่างดีเนี่ยก็ทำให้มันออกมาอย่างสวยงามจริงๆ จุดที่ควรระวังในการเล่นนะครับ จุดแรกเนี่ยจะเป็นตรงเข่าตรงนี้นะครับ ที่มันจะมีความบอบบางอยู่ นะครับ มันเนี่ยมันจะมีความแข็งๆอยู่ ถ้าล้มลงไปกระแทกเนี่ยมีโอกาสหักได้นะครับ แล้วก็เห็นบางคนมีหักแล้วเหมือนกัน อาจจะต้องระมัดระวังในการเล่นนิดนึง ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตรงเอวนะครับ เวลาดึงเข้าดึงออกอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างหวาดเสียวอยู่นิดนึงนะครับในจุดนี้ ช่วงขาเอของผมเนี่ยเวลาขยับมันก็จะมีความฝืดๆอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ ถ้าคนอื่นเป็นผมก็ว่าอาจจะต้องระวังนิดนึงในการเล่นเหมือนกัน เพราะว่าบางทีขยับแล้วมันอาจจะฝืนหักเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่ามันก็ ขยับได้ประมาณนึงนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องแบบค่อยๆไปนิดนึง ที่เหลือนี่ก็จะเป็นตรง จุดแหลมๆตามล่างนะครับ เวลาเล่นอาจจะเกิดความรำคาญอยู่บ้าง สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตรงช่วงอกตรงนี้นะครับ ที่มันมีความเป็นพลาสติกนะครับทำให้มันอาจจะเกิดการหักหรือว่าเกิดการแตกอะไรได้ง่าย โดยเฉพาะขาแมลงข้างหลังนะครับ ตรงนี้ซึ่งมันจะเกิดอาการหลุดหรือว่าเกิดแบบถ้าเราทำล้มอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเกิดการแตกหรืออะไรได้นะครับ โดยเฉพาะจุดแหลมๆพวกนี้ นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับจุดที่ต้องระวังในการเล่น สรุปแล้วนะครับ Figuarts BlackSUN ตัวนี้ผมคิดว่าเป็นงานที่สวยงามและก็ดีสมราคาจริงๆ รายละเอียดการปั้นเนี่ยคือ detail ดีมากๆ จุดขยับเองก็ต้องบอกว่าขยับได้สุดเลย และก็แทบไม่เจอจุดติดขัดอะไรเลยนะครับทำให้กระชาก action อะไรพวกนี้ทำให้เยอะมากๆ และก็นอกจากจุดที่ผมกังวลไปผมก็ไม่รู้ว่าจะบ่นอะไรกับตัวนี้อีก แล้วก็ทำให้ตัวนี้มันกลายเป็นหนึ่งในตัวที่ผมคิดว่าติด top five ของผมในปีนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันสวยแล้วก็จุดขยับอะคือดีจริงๆนะครับ แต่ราคาก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันไปไกลเหมือนกันนะ บางเจ้าขายอยู่มาสองพันปลายนะครับ ผมคิดว่าถ้าหาได้ในราคาที่มันไม่รู้จักพีมากนะครับ ก็แนะนำให้จัดกันนะ เพราะว่าตัวนี้มันสวยจริงๆนะครับ แล้วก็จุดขยับคือแจ๋วเลย ในส่วนของแถมนะครับ ผมก็คิดว่าเขาก็ให้มาสมควรกับราคาประมาณหนึ่งนะครับ มีอกสำหรับเปลี่ยนให้ทั้งสองข้าง แล้วก็ตัวดาบเล่มหนึ่ง ซึ่ง ถ้าเราอยากได้ของครบๆเนี่ย มันก็ต้องไป pre ตัวมอเตอร์ไซค์เพิ่มนะครับ ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ E Battle Hopper มันจะแถมตัวอกข้างซ้ายที่มีสัญลักษณ์ของแบล็คมา แล้วก็ตัวหน้าที่เป็นตาสีแดงนั่นเอง แต่ราคาของมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็แรงประมาณหนึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวของ KamenRiderBlack Sun นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบตัวนี้มากๆเลย ถ้าใครชอบรีวิวผมก็รบกวนฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ